สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับวันนี้ผมอยากขออนุญาตต่อจากเมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานนี้คือการเปลี่ยน mindset เรื่องงาน แต่วันนี้ ในหัวข้องาน ธรรมดาที่ไม่ธรรมดาครับ เมื่อวานนี้ผมได้จบไปในเรื่องของการที่ว่า เมื่อเราเปลี่ยน mindset เรื่องงาน เราก็จะมีความหวังว่างานต่างๆที่เรากำลังทำอยู่นั้นแม้ว่าจะเป็นงานเดิมๆบางคนอาจจะเบื่อและรู้สึกว่าซ้ำซากจำเจไม่สร้างสรรค์ แต่เมื่อเปลี่ยน mindset เรื่องงานเราจะรู้ว่าพระเจ้าได้ทรงเรียกเราออกมา ให้รับผิดชอบต่องานที่เรากำลังทำอยู่ เพราะว่างานที่เราทำอยู่นั้นเป็นการรับใช้พระเจ้าเป็นการทรงเรียกเป็นพระกระแสเรียกของพระเจ้าที่มีมาถึงชีวิตของเราในการดำรงในวิชาชีพนี้มีสัมมาอาชีวะมีสิ่งต่างที่เราทั้งหลายได้พัฒนาขึ้นมาด้วยความสามารถของประทานที่พระเจ้าให้กับเรา การสั่งสมความรู้ทักษะต่างๆในการทำงานนั้นนั่นคือสิ่งที่เป็นของเรียกว่าเป็นทุนเป็น ทรัพยากรที่พระเจ้าให้กับเรา แน่นอนครับเวลาพูดถึงเรื่องนี้ทำให้เราเห็นนะครับว่า เมื่อกลับมาดูพระคัมภีร์ท่านอัครทูตเปาโลใช้คำสองคำที่เกี่ยวข้องกับศาสนาอธิบายงานธรรมดา นี่แหละครับคือที่มาว่างานที่ธรรมดากลายเป็นงานที่ไม่ธรรมดา และงานที่ไม่ธรรมดานั้นเราจะเรียกว่าเป็นงานที่พระเจ้าทรงเรียกฉะนั้นจึงเป็นงานศักดิ์สิทธิ์ครับเพราะอะไรครับเพราะพระเจ้าทรงเรียกเราพระเจ้ามอบหมายหน้าที่ภาระการความรับผิดชอบต่างๆให้กับเรา นั่นเองตรงนี้ทำให้เรารู้ว่าอาจารย์เปาโลกำลังสื่อสารให้กับผู้อ่านพระวจนะของพระเจ้าผู้ที่ติดตามพระเยซูคริสเตียนว่าการที่พระเจ้าทรงเรียกมนุษย์เข้าสู่ความสัมพันธ์กับพระองค์ ซึ่งนำไปสู่ความรอดและพระเจ้ากำหนดของประทานให้กับเราพระเจ้ากำหนดและก็ประทานของประทานฝ่ายวิญญาณให้กับเราเพื่อเราจะทำงานครับ เพื่อเราจะเสริมสร้างชุมชนคริสเตียนเพื่อชุมชนคริสเตียนนี้จะมีอิทธิพลต่อสังคมโลก ชีวิตของเราทั้งหลายซึ่งพระเจ้าได้ทรงเรียกตามพระกระแสเรียกของพระองค์นั้นจะมีอิทธิพลกระทบกับงานทางด้านสังคมกระทบกับโลก ฉะนั้นตรงนี้เองทำให้เรารู้ว่า เมื่อท่านอัครทูตเปาโลใช้สองคำที่ตรงกันนี้ เมื่อท่านบอกว่าคริสเตียนทุกคนยังควรทำงานตามที่พระเจ้ากำหนดให้เขา พระเจ้ากำหนดให้เขาอย่างไรก็ขอให้ทำงานอย่างนั้นไปด้วยความสัตย์ซื่อเพราะงานต่างๆที่ดีที่ชอบ งานต่างๆที่เป็นสัมมาชีวะงานต่างๆที่ไม่คดโกงไม่ทุจริต เป็นงานที่ดี สามารถที่จะทำต่อได้เมื่อเรามาเป็นคริสเตียน เมื่อใครคนหนึ่งมาเป็นคริสเตียนพระเจ้า เปลี่ยน mindset ให้เขาถือว่านี่คือการทรงเรียกและพระเจ้ากำหนดสภาพต่างๆเขาซึ่งพระเจ้าทรงเรียกเขา เราเห็นว่าอัครทูตเปาโลนั้นไม่ได้กล่าวถึงงานรับใช้ในคริสตจักรในกรณีนี้นะครับ แต่เป็นงานที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจเศรษฐฐานะสังคมทั่วไปที่เรียกว่าการงานฝ่ายโลก พี่น้องครับการงานฝ่ายโลกกับการงานฝ่ายเนื้อหนังไม่เหมือนกันนะครับ ฉะนั้นการงานฝ่ายโลกก็คือสัมมาชีวะที่เราทำเพื่อดำรงชีวิตการทำหากินต่างๆอาชีพความเชี่ยวชาญทักษะต่างๆนี่นะครับคืองานฝ่ายโลกซึ่งงานเหล่านั้นถือว่าเป็นการทรงเรียก และเป็นงานที่พระเจ้ากำหนดให้กับเรา เป็นการทรงเรียกและการกำหนดของพระเจ้าให้กับเรา ความหมายโดยนัยยะตรงนี้เห็นชัดเจนครับว่าพระเจ้าทรงเตรียมคริสเตียนเพื่อเสริมสร้างพระกายของพระคริสต์ และพระองค์ก็ทรงจัดเตรียมความสามารถพิเศษพรสวรรค์ของประทานสำหรับงานหลากหลายประเภทจริงๆให้กับมนุษย์ เพื่อที่วัตถุประสงค์ก็คือว่าเสริมสร้างชุมชนมนุษย์ด้วย เพื่อเป็นประโยชน์ เพื่อเป็นคุณกับโลกนี้ ฉะนั้นตรงนี้เองทำให้เรารู้นะครับว่าแนวคิดของท่านอัครทูตเปาโลเรื่องการทรงเรียกตรงนี้นะครับแตกต่างจากแนวคิดของโลกมากเลยทีเดียวครับ แตกต่างจากแนวคิดสมัยใหม่เพราะอะไรครับเพราะว่าแนวคิดสมัยใหม่นะครับเน้นตัวเอง แนวคิดสมัยใหม่เนี่ยน้อยนักที่จะเน้นเรื่องเพื่อสังคม แต่ยังไงก็ตามครับเราต้องขอบคุณพระเจ้าเพราะว่า ในสมัยนี้สำหรับบริษัทใหญ่ๆนั้นก็จะมี part หนึ่งหรือส่วนหนึ่งก็คือว่าทำอะไรบ้างคืนกลับสู่สังคม นั่นแหละครับคือสิ่งที่เป็นรู้สึกว่า ต่อมจิตสำนึกของเขาเริ่มถูกกระตุ้น แต่สำหรับคริสเตียนนั้นเมื่อเปลี่ยน mindset พี่น้องครับงานของเราทุกอย่างที่เราทำเนี่ย จะกลายเป็นงานศักดิ์สิทธิ์ งานที่ดีทุกอย่างที่พระเจ้าทรงเรียกเราให้ทำกลายเป็นงานศักดิ์สิทธิ์เพราะฉะนั้นจากงานธรรมดากลายเป็นงานที่ไม่ธรรมดาเป็นงานพิเศษ เป็นสิทธิพิเศษที่เราได้มีโอกาสทำงานเหล่านี้ พี่น้องครับ เราต้องเข้าใจให้ถูก ให้ลึกครับ ว่างานเป็นการทรงเรียกที่มีเพื่อประโยชน์ของทุกคน และไม่เพียงแต่แค่เป็นหนทางสู่ความก้าวหน้าของฉันเท่านั้น ฉะนั้นตรงนี้เองผมอยากจะพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าการทำงานนั้นเป็นอาชีพที่พระเจ้าทรงเรียก ซึ่งมีประโยชน์กับทุกคน มีเพื่อประโยชน์ของทุกคนด้วย และไม่ใช่เป็นเพียงแค่เราจะได้เงินมากๆเป็นความก้าวหน้าของเราเท่านั้น ฉะนั้นการก้าวสู่หลักการที่ถูกต้องเปลี่ยน mindset งานที่ไม่ธรรมดาเป็นงานศักดิ์สิทธิ์นั้นกำลังทำให้เราก้าวสู่การเติมเต็ม การทรงเรียกของเรา ให้เราชัดเจนและชีวิตของเราก็จะมีความหมายครับเมื่อเราอยู่เพื่อคนอื่นเมื่อเราทำงาน หาเลี้ยงชีพของเราด้วยแต่งานนั้นกระทบให้คนอื่นๆได้รับสิ่งที่ดีในชีวิตของเรา ไม่ว่าคุณจะเป็นวิชาชีพใดๆก็แล้วแต่ อาจจะเป็นนักร้องอาจจะเป็นนักดนตรีที่นำความเพลิดเพลินนำความสุข และผลแห่งความเพลิดเพลินความสุขนั้นก็จะสะท้อนย้อนกลับไปถึงศิลปินผู้นั้น ไม่ว่าคุณจะเป็นวิศวกรคุณจะเป็นหมอคุณจะเป็นนักเคมีคุณเป็นนักกฎหมายสิ่งต่างที่เราทำอยู่ ไม่ว่าจะเป็นการบริหารจัดการเป็นครูเป็นผู้บริหารทุกระดับ พี่น้องครับ ถ้าเรารู้ว่านี่คือการทรงเรียก เราจะตั้งใจทำและทำเพื่อคนอื่น เป็นการทำเพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าชัดเจนมากครับ ในโบสถ์ของเรานะครับ จะต้องปรับเปลี่ยนเรื่องต่างๆเหล่านี้ เมื่อเราเกิดความเข้าใจใหม่ว่าการทำงานไม่ใช่เพื่อตัวเราเองอย่างเดียว งานประจำวันของเรา ก็ถือว่าเป็นการรับใช้พระเจ้าได้ งานที่อาจจะจำเจทุกวันทุกวันสามารถเป็นการทรงเรียกได้ก็ต่อเมื่อเราคิดและเกิดความเข้าใจใหม่ เปลี่ยน mindset งานที่ธรรมดาธรรมดา ก็จะเป็นงานศักดิ์สิทธิ์ งานที่ธรรมดาธรรมดา ก็จะเป็นงานที่ไม่ธรรมดา งานที่ยากๆก็จะเป็นงานที่ท้าทาย และรู้สึกได้รับเกียรติ จากการทรงเรียกให้เราทำงานอย่างนั้น พี่น้องครับ เรามีคนหนุ่มสาวอนุชนที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงมาก ได้รับการคัดเลือก ได้รับการซื้อตัวตั้งแต่ระดับมหาวิทยาลัย ให้ไปทำงาน หลายหลายสิ่งหลายอย่าง ขอบคุณพระเจ้านะครับที่อนุชนเหล่านั้น เขามีความมั่นคงทางการเงิน มีความมั่นคงในด้านสถานภาพทางสังคม แต่ เขาอาจจะไม่เคยคิดว่า นั่นคือการทรงเรียกเขาอาจจะหลงอยู่กับตำแหน่ง เขาอาจจะหลงอยู่กับยศถาบรรดาศักดิ์เขาอาจจะหลงอยู่กับรายได้เขาอาจจะหลงอยู่กับตัวเลข และทรัพย์สินเงินทอง แต่พี่น้องครับเมื่อเราสอนลูกหลานของเรา เมื่อเราสอนคนรุ่นใหม่ ให้เขารู้ว่างานคือการทรงเรียก และไม่เพียงแต่เท่านั้น ผู้ที่เกษียณอายุ ก็ยังทำงานอยู่นะครับ และรู้ว่า สิ่งที่เรากำลังทำอยู่นั้นเป็นการทรงเรียก เราทุกๆคน ก็จะมีความชื่นชมยินดีในการดำเนินชีวิตตามปกติที่เรามีอยู่ในโลกนี้ ขอพระเจ้าประทานสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ และสติปัญญาที่สดชื่นแจ่มใส มีกำลังวังชาที่มาจากพระเจ้า ในการทำงาน เพื่อรับใช้พระองค์ งานที่พวกเราทำทุกๆวัน ที่อาจจะจำเจซ้ำซาก ที่อาจจะมีความสุขหรือไม่มีความสุขก็ตาม จะกลายเป็นงานที่ไม่ธรรมดา เพราะนั่นคืองานศักดิ์สิทธิ์ที่พระเจ้าเรียกเราครับ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอพระเจ้าทรงโปรดปรับเปลี่ยน mindset ความคิด ฐานความคิดเพื่อที่จะให้พฤติกรรมของข้าพเจ้าหลายได้เปลี่ยนแปลง ก่อนที่พฤติกรรมของข้าพเจ้าหลายจะเปลี่ยนแปลงนั้นก็ขอพระเจ้าเปลี่ยนแปลงอารมณ์ความรู้สึก เจตจำนงความตั้งใจของข้าพระองค์ทั้งหลาย เพื่อที่ทั้งหลายนั้นจะก้าวสู่การท้าทาย จะก้าวสู่ความอดทน จะก้าวสู่ความรักในงานและความผูกพันเพราะว่างานที่ พระองค์ได้ทรงเรียกข้าพงหลายนั้น เข้าไปอยู่เพื่อให้ข้าพงหลายพึ่งพาพระองค์วางใจพระองค์และผูกพันผูกสัมพันธ์กับพระองค์มากยิ่งขึ้น ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดให้งานต่างๆเหล่านั้น ที่พระเจ้าเรียกเราให้ข้าพงหลาย ติดตามพระองค์รับใช้พระองค์อยู่นั้นจะเป็นพระพร สะท้อนย้อนกลับมาถึงข้าพงหลายและครอบครัวทุกๆคนด้วย กราบทูลสิ่งเหล่านี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
อยู่เพื่อพระเยซู ชีวิตอยู่งามจริง สิ่งใด พอพระทัย เต็มใจทำทุกสิ่ง ข้ารักพระเยซู ใจชื่นชู เปรมปรี เช่นนี้พระเยซู ประทานพรทวี ข้าแต่องค์พระเยซูเจ้า ข้าขอถวายทั้งตัว พระองค์ได้ตายไถ่บาปข้า เพื่อให้พ้นจากความชั่ว ข้าไม่มีผู้อื่นเป็นนายเว้นไว้แต่พระเยซู ข้าอยู่ในโลกนี้ก็อยู่เพื่อรับใช้องค์พระเยซู อยู่เพื่อพระเยซู ผู้ได้ตายไถ่ข้า ทรงยอมแบกความบาปความชั่วช้า ของข้า ความรักเช่นนี้แส จึงจับใจ หนักหนา ยินดี เดินตามไป มอบทั้งกายวิญญาณ ข้าแต่องค์พระเยซูเจ้า ข้าขอถวายทั้งตัว พระองค์ได้ตายไถ่บาปข้า เพื่อให้พ้นจากความชั่ว ข้าไม่มีผู้อื่นเป็นนายเว้นไว้แต่พระเยซู ข้าอยู่ในโลกนี้ก็อยู่เพื่อรับใช้องค์พระเยซู อยู่เพื่อพระเยซู ไม่ว่าอยู่แห่งใด ยินดี มีหุ้นส่วนร่วมแบกกางเขนไว้ ใส่ใจ ในการงานใจกล้าหาญมันทำยอมทุกข์ยอมลำบากยอมอดอยากชอกช้ำข้าแต่องค์พระเยซูเจ้า ข้าขอถวายทั้งตัว พระองค์ได้ตายไถ่บาปข้า เพื่อให้พ้นจากความชั่ว ข้าไม่มีผู้อื่นเป็นนาย เว้นไว้แต่พระเยซู ข้าอยู่ในโลกนี้ก็อยู่เพื่อรับใช้องค์พระเยซู อยู่เพื่อพระเยซู อยู่ครู่เดียวชั่วคราว นำจิตวิญญาณมา ถวายแด่พระเจ้า เลี้ยวดู เห็นพระพักตร์ซึ่งข้ารักชื่นใจ เต็มใจ ประกาศว่าพระองค์เป็น ผู้ไทย ข้าแต่องค์พระเยซูเจ้า ข้าขอถวายทั้งตัว พระองค์ได้ตายไถ่บาปข้า เพื่อให้พ้นจากความชั่ว ข้าไม่มีผู้อื่นเป็นนาย เว้นไว้แต่พระเยซู ข้าอยู่ในโลกนี้ก็อยู่เพื่อรับใช้องค์พระเยซู